สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับ กิจกรรมนะครับ เรื่อง คิดอย่างไรให้คุ้มทุนนะครับ นักเรียนจะเห็นโจทย์นะครับ จากโจทย์เขาบอกว่า เราจะ ช่วยนายสมาร์ทครับหาจุดคุ้มทุน เนื่องจากนายสมาร์ทนะครับ ขายสลัดผักในงานเปิดบ้าน เปิดตลาดหมู่บ้านเกษตรนะครับ คราวนี้นายสมาร์ทก็ไปสำรวจข้อมูลมานะครับ ว่า มีผักอะไรบ้าง นะครับ ที่จะใช้ทำสลัดผักเขาก็ไปซื้อมานะมีกะหล่ำปลีข้าวโพดกรีนโอ๊กมะเขือเทศเชอรี่ นะครับ อย่างละ 10 กิโลกรัม กะหล่ำปลีกับข้าวโพดกิโลกรัมละ 10 บาทกรีนโอ๊กกับมะเขือเทศเชอรี่กิโลกรัมละ 20 บาท นะครับ แล้วก็เขาก็ไปสำรวจนะครับในหมู่บ้านนะก่อนเราจะขายของ นะครับ เราก็ไปสำรวจเมื่อไปสำรวจแล้วครับเขาก็ รวบรวมข้อมูลมาได้ว่า นะครับ คนในหมู่บ้านจะกินผักทั้ง4ชนิดเลย แล้วก็ปริมาณต่อหน่วยนะครับ 300-500 กรัม ราคาไม่เกินนะครับ ราคาขายไม่เกิน 20 บาท นะครับ แล้วก็คราวนี้สิ่งที่ครูต้องการครับคำถามแรกเลยก็คือโอกาสที่สามารถขายสลัดผักได้จำนวนกี่หน่วยนะครับ ควรขายราคาต่อหน่วยราคาเท่าไหร่นะครับ เพื่อไม่ให้ขาดทุน แล้วก็สุดท้ายครับ ควรขายราคาต่อหน่วยราคาเท่าไหร่ครับ เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดอ้าวคราวนี้เรามา ดูข้อมูลกันนะครับ ชุดแรกนะครับ ข้อมูลที่เขาให้ นี่คือชุดข้อมูลชุดที่1ครับ นี่ข้อมูลชุดที่1นะครับ ส่วนตรงนี้ นี่คือข้อมูลชุดที่2นะครับ ข้อมูลชุดที่2นะ แล้วส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้คือคำถามนะครับ ตรงนี้คือคำถาม ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะครับ ตัวคำถามครับโอกาสที่สามารถขายสลัดผักได้จำนวนกี่หน่วย มันถูกบังคับด้วยตัวนี้นะครับ นี้เลยตัวนี้นะครับ นี่คือเงื่อนไขนะครับครูใช้เป็น เงื่อนไขที่1นะครับ เพื่อจะตอบคำถาม คำถามที่1ตรงนี้นะครับ นี้สัมพันธ์กัน นะ ตรงนี้สัมพันธ์กัน นะครับ ทำไมถึงสัมพันธ์กัน นักเรียนดูปริมาณผักนะครับผัก4ชนิดชนิดละ10กิโลกรัมแสดงว่าเรามีผักอยู่ทั้งหมดกี่ กิโลครับ40กิโล ครูขอใช้ ตัวย่อนะครับ กิโลกรัม นะครับ แต่ราคาขายครับราคาขายดูเงื่อนไขที่วงกลม1นะครับ300ถึง500กรัม เราก็ต้องหาก่อนว่าถ้าผักรวมทั้งหมด จากหน่วยกิโลกรัมเป็นกรัมอ้าว มีผักทั้งหมดกี่กรัมนะครับ หลังจากนั้นครับเราถึงจะรู้ว่า เราจะขายได้กี่หน่วยเราระบุอาจจะระบุเช่น หน่วยละ300กรัม จะได้กี่หน่วยถ้าหน่วยละ400กรัมจะได้กี่หน่วยถ้าหน่วยละ500กรัมจะได้กี่หน่วยใช่ไหมครับนักเรียนเห็นข้อมูลความเชื่อมโยงแล้ว ความสัมพันธ์ต่อไปนะครับ มาดูต่อไป ตรงนี้ครับ ขายเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ขาดทุน ถ้าพูดง่ายๆครับ ทุน10บาทขาย10บาทไม่ขาดทุนขายเท่าทุนแต่เราไม่ได้กำไรเลย ขายมากกว่า10บาทขาดทุนไหมก็ไม่ขาดทุนถูกไหมครับ แล้ว ราคาขาย ไม่ให้ขาดทุนเราจะรู้ได้ไงไม่ให้ขาดทุน กลับไปที่ข้อความเดิมนะครับเราก็ต้องรู้ราคาทุนก่อนเราก็ต้องหาราคาทุนราคาทุนหาจากไหน หาจากตรงนี้ครับ เรารู้ต้นทุนผักใช่ไหมครับ นี่เรารู้ทุนผักพอเรารู้ทุนผักแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลเชื่อมโยงกัน ตรงนี้เชื่อมโยงกันกับข้อนี้ นะครับตรงนี้เชื่อมโยงกัน นะต่อไปครับ เชื่อมโยงอีกข้อหนึ่งก็คือควรขายราคาต่อหน่วยราคาเท่าไหร่เพื่อให้ได้กำไรสูงสุด พอเราหาราคาทุนแล้วเราจะขายเท่าทุน หรือมากกว่าทุนก็ได้เพราะมันก็จะตอบได้ว่า ไม่ขาดทุนละ ทุน10บาทขาย10บาทก็ไม่ขาดทุน ขาย12บาทก็ไม่ขาดทุนขาย11บาทก็ไม่ขาดทุน แต่ถ้าเราจะรู้ได้ยังไงตาม คำถามข้อที่3อ้าวนี่คำถามข้อที่3กำไรสูงสุด แล้วมันติดอยู่กับเงื่อนไขตัวไหนเงื่อนไขตัวนี้ครับ นี่ครูไป ตรงนี้เป็นวงกลม2ครับราคาไม่เกิน20ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน นะครับ แสดงว่าขายยังไงก็ได้แต่ต้องไม่เกิน20 บาท สมมติราคาทุน10 บาทใช่ไหมครับ เราขาย20นั่นคือขายให้ได้กำไรสูงสุดแล้ว20 บาท เราได้กำไรต่อหน่วยเท่าไหร่กำไร10 บาท ถ้าเราขายได้100 หน่วย ก็ได้กำไรกี่บาทล่ะครับนักเรียนก็สามารถหาได้เรามาดูทีละส่วนกันนะครับ คราวนี้ครูแยกไว้แล้วเริ่มต้นก่อนจะตอบทุกคำถามได้ เรามาหาต้นทุนผักก่อน แล้วต้นทุนผักหายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เรารู้ว่ากะหล่ำปลี กิโลกรัมละ10 บาท10 กิโลง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่เป็นผัก ชนิดที่1นี้ผักชนิดที่2นี้ผักชนิดที่3แล้วก็นี้ผักชนิดที่4นะครับ เรามาดูชนิดที่1ก่อน10 กิโลกรัมกิโลกรัมละ10 บาทใช่ไหมครับ นี่ได้100นะครับ ผักอันที่2ก็เช่นกันครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับ มาดูกรีนโอ๊กกับมะเขือเทศเชอรี่นี้กิโลกรัมละ20 บาทใช่ไหมครับเราซื้อมาเท่าไหร่เราซื้อมา10 กิโลกรัมเหมือนกัน10 กิโลกิโลกรัมละ20ใช่ไหมครับ ผักชนิดที่4 10 กิโลกิโลกรัมละ20อ้าวครับ รวมตอนนี้ ราคาผักเรา600 บาท นะครับ ทุนของผักใช่ไหมครับเรามี ผัก น้ำหนัก กี่กิโลครับ4ชนิด ชนิดละ10 กิโลกรัมก็เอา40 กิโลกรัม ย้อนกลับมานิดนึงนะครับย้อนกลับไปดูที่ ตัวนี้เดี๋ยวครูมีอีกหน้านึงให้นะไม่ได้เราเขียนเขาบอกว่า สำคัญนะครับขาย สังเกตนะ300 ถึง 500 กรัม เรารู้อะไร เรารู้ผักเป็นกิโลกรัม ตรงนี้ ถึง500 กรัม แล้วเราจะ ทำยังไงแปลงหน่วยครับ จะได้คิดง่ายๆใช่ไหมหน่วยต่างกันมันดำเนินการกันไม่ได้ใช่ไหมครับในทางคณิตศาสตร์แบบพื้นฐานนะครับ เรามาดูคราวนี้ 1 กิโลกรัม มีกี่กรัมครับ 1,000 กรัม ถ้า 40 กิโล เป็นเท่าไหร่ หมื่น กรัม นะครับน้ำหนักผัก40กิโลใช่ไหมเมื่อกี้ ลบ เรารู้แล้ว ว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ 40,000 กรัม พอ 40,000 กรัมใช่ไหมครับ มาดู คำถามข้อที่1คำถามข้อที่1นี้คำถามข้อที่2คำถามข้อที่3คำถามข้อที่1เขาบอกว่า โอกาสที่สามารถขายสลัดผักได้จำนวนกี่หน่วยทุนผักทุน600นะ ผักน้ำหนัก 40,000 กรัม จะขายสลัดผัก ได้ จำนวน กี่ หน่วยเอาสิ่งที่เรารู้ก่อนเราคิดถึงน้ำหนักของผักทั้งหมด น้ำหนักของผักทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 40,000 กรัมใช่ไหม อ้าวขอย้อนทำไมครูถึงคิดน้ำหนักรวม ทั้งที่น้ำหนักแยก เราก็แยกได้ใช่ไหม กะหล่ำปี10กิโลใช่ไหมก็10,000กรัมข้าวโพด10,000กรัมกรีนโอ๊ก10,000กรัม มะเขือเทศเชอรี่10,000กรัมนะครับ ทำไมครูถึงต้องรวมเพราะเขาบอกว่า มาดูตรงนี้อันนี้ครูลบก่อนนะครับเพื่อไม่ให้พวกเรางงนะ ทำไมถึงต้องรวมตรงนี้ครับ สลัด ที่ผสมผัก4ชนิดน้ำหนักก็รวมเลย เราก็จะคละน้ำหนักเท่าๆกันใช่ไหม มาดู ถ้านักเรียนเห็นตัวเลขนะครับตรงนี้ ปริมาณต่อหน่วย 300 ถึง 500 กรัม อันนี้เงื่อนไขนะครับ นี่คือเงื่อนไขนี้เราวงเล็บไว้นะ นี่คือเงื่อนไขที่1ที่เป็นข้อมูลของเงื่อนไขนะครับ2 3นะครับ คิดยังไงให้ง่าย ผัก4ชนิด ถ้า300กรัมเราก็ต้องหาอีกนะครับเอาลองมาดูลองดูกันนะครับ300กรัม หรือขาย350กรัม หรือ400กรัม นะครับ450กรัม หรือ500กรัมถ้านักเรียนดูผัก4ชนิด ใส่ลงไปในสลัด จะขายเท่าไหร่ให้น้ำหนักมันลงตัวพอดีเป็นครูเลือกตัวนี้ เพราะเราจะได้ผัก4ชนิดชนิดละ100กรัมใช่ไหมครับ ใส่ผักทั้ง4ชนิด ชนิดละ100กรัม น้ำหนักรวม400กรัม ต่อ หน่วยนี่ พอสลัดจะขาย400กรัมเรามีผักทั้งหมด 40,000 กรัมคราวนี้เราจะหายังไง จะได้รู้ว่าขายได้กี่หน่วยเพราะอย่าลืมนะ ผักทั้งหมด 40,000 กรัม มี4ชนิดชนิดละ 10,000 กรัมรวมเป็น 40,000 กรัมใช่ไหมครับเราจะขายสลัดผัก หน่วยหนึ่ง400 กรัม เท่าไหร่0.0 0.0 100นะครับ คราวนี้เราดูแล้วนะข้อที่1นะครับสรุปคราวนี้สรุป ขาย สลัดผัก หน่วย ละ400กรัม ขายได้เท่าไหร่ครับ100 หน่วยคือขายต่อหน่วยยังไงไม่ให้ขาดทุนนะครับพอเราต้องรู้ราคาทุนเรามาดูว่าเรารู้อะไรแล้วบ้าง นะครับ เรา ทราบ สิ่งที่เราทราบหนึ่งนะครับ ทุนผักนะครับ600น้ำหนักสลัดใช่ไหม ที่ขาย400 กรัม เรามาหาราคาทุน ของ สลัดนะครับ น้ำหนัก400 กรัม 40,000 กรัมนะ ราคา600 บาท ถ้า400 กรัม ราคาเท่าไหร่ รู้ว่า ผัก 40,000 กรัม ราคา600 บาท ใช่ไหมครับ แล้วถ้าผัก400 กรัมราคาเท่าไหร่เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ใช่ไหม เพราะเราจะหาราคาทุนทำยังไงคูณทะแยงนะครับ คูณชิมนี้เอา400คูณ600หารด้วย 40,000 นะครับอันนี้ปุ๊บได้6ราคาทุน6 บาทนะครับเมื่อราคาทุน6 บาทเราย้อนมาดูตรงนี้ ควรขายราคาต่อหน่วยราคาเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ขาดทุน สรุปว่าราคาทุนของ สลัด ราคาทุนของสลัดผัก น้ำหนัก400 กรัม ทุน6 บาทใช่ไหมครับฉะนั้น เราขายราคาทุน6 บาท ขายไม่ให้ขาดทุน ขายไม่ให้ขาดทุนคือ นี่คือคำตอบ นะ 3ขาย ราคาต่อ ข้อกำหนดจากข้อมูลใช่ไหมครับ จากการสำรวจใช่ไหม ขายไม่เกิน20บาทอ้าว ทุน6บาท อ้าว ขายไม่เกิน20ก็ขาย20บาทไปเลย อ้าว ฉะนั้นนะครับมาดู ครู สรุปมาตรงนี้นะ ครับดูตรงนี้นะ ครับเห็นนะครับ สรุปนะครับ ขายหน่วยละ20บาท เราทุน6ใช่ไหม เป็นไงครับ จะได้ กำไรเท่าไหร่อ้าวกำไรมาจากไหนอ้าว ตรงนี้ ขาย20กำไร6ใช่ไหม ขายราคาขาย20ต้นทุน6ใช่ไหมครับ เท่าไหร่ นี่คือกำไร ต่อ1หน่วย อ้าว14บาทกำไร14บาทต่อหน่วยใช่ไหมครับเรากลับไปดูซิ ตามข้อที่1ใช่ไหมครับเราขายได้เท่าไหร่เราขายได้100หน่วยอ้าว คราวนี้ ใช่ไหม ฉะนั้นเราจะได้กำไรยังไงครับอ้าวก็100หน่วยใช่ไหม ตรงนี้ ใช่ไหมดึงสูตรลงมา จะได้กำไร 1,400 บาท นะครับ เห็นไหม คราวนี้สรุป ครูขีดเส้นใต้ที่นี้นะครับ ขาย20กำไร กำไร400 บาท นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วไม่ยากใช่ไหมครับ คราวนี้ครับนักเรียนไปดูนี้แล้วคราวนี้นักเรียนไปหาครับวิธีการหานะครับ สำหรับใคร ที่ยังไม่ส่งงานชิ้นนี้ของครูนะครับ ครูทำให้ดูแล้ว ใน น้ำหนักต่อหน่วยคือ400 กรัมฉะนั้น สิ่งที่เธอจะ สามารถทำได้นะครับ เหลือตรงนี้ เหลือกลุ่มนี้1กลุ่ม แล้วก็กลุ่มนี้ อีก1กลุ่มอันนี้ไม่ได้ละ นะครับฉะนั้นให้นักเรียนไปหามานะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ส่งนะส่งภายในวันศุกร์27นะครับ ส่วนใบงานถัดไปเดี๋ยวครูจะมา อธิบายต่อ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ